ตอนที่4เอ้ยตะขาบ โถ่เอ้ยมันน่ารำคาญจริงๆ เนื่องจากตอนนี้ฉันไม่มีทักษะอะไรมันคงยาก กีเกอร์ มอติส นั่นคือการต่อสู้สุดท้ายสินะ พวกทีม ปฏิบัติการนั่นมันมัวทำบ้าอะไรกันอยู่ แทนที่จะมาตรวจสอบให้ดีๆ น่าตกใจนะเนี่ย นี่เป็นครั้งแรกที่นายเห็นมอนสเตอร์สินะ ถอยมา อะไรนะ ฉันยืนดูอยู่เฉยๆก็ได้นะ ไม่เป็นไร ถอยไปซะ ถ้านายทำอะไรไม่ได้ พูดบ้าอะไรของมันเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อ เอามีดมาสิ นายจะทำอะไรเนี่ย ก็ จะลืมมันไม่ใช่เหรอ ถ้าลง มีดไปโดยไม่รู้อะไร ระวังมือพังเอานะ อย่างที่เห็นมีดจะอยู่ระหว่าง ส่วนที่3 6 และ 12 เท่านั้น มันจะไปไหนไม่ได้ ดังนั้น ไม่ต้องพยายามให้เปลืองแรงหรอก ดูเหมือนเส้นประสาทของมันยังตอบสนองอยู่ ดังนั้น ไม่ต้องสนใจหรอกว่ามันจะเคลื่อนไหวอะไรการเคลื่อนไหวติดมัน ฮะ ทำอะไรอยู่เนี่ย นายก็แค่ต้องดูรอบๆไม่ใช่เหรอ แน่นอนว่า ไม่โอเคเริ่มเลย ต้องใส่มัน ลงไปในมุมหนึ่ง แล้วยกขึ้น ที่คุณคิดว่าจะตัดมันได้เพียงแค่ ดันลงไปแบบนั้นหรือไง อย่าจับหางมันสิ มีฮันเตอร์หลายคนที่ต้องตายเพราะพิษนะ เขาเป็นนักเลงสินะ อย่า ไปเทียบเลียดเข้าล่ะ มันไม่มีพิษก็จริง แต่มัน ก้าวชั้นดีนะ หัวหน้า คุณให้เขาดู ไฟของทีมควบคุมสินะ คุณพยายามจะช่วยเด็กใหม่อยู่เหรอ เปล่า เอ๊ะ อย่ามาโกหก ไม่มีทางที่มือใหม่อย่างหมอนั่นเขาจะรู้เรื่องไปดีหมดทุกอย่างนี้หรอก ลืมเรื่องให้ดูไฟล์นั่นไปได้เลย ข้อมูลพวกนี้ไม่ได้อยู่ในไฟล์ตั้งแต่แรกแล้วด้วยซ้ำ อะไรนะ งั้นเขารู้เรื่องนี้ได้ยังไง ฉันจะไปรู้ได้ไง ติ๊ง ความหลงใหล การทำความสะอาดเปิดใช้งาน แบบ หรือเสร็จแล้ว ทางนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว <sighs> อะไรกัน ทำไมฉันรู้สึกเหมือนได้รับรางวัลเลย ยอดเยี่ยม ชินอู นายแน่ใจว่านี่เป็นครั้งแรกของนาย หืม ก็ทำได้ในส่วนเล็กๆนี่ พูดอะไรของนาย ที่จริงเขาทำได้ทุกอย่างต่างหาก การทำความสะอาดนี่ยุ่งยากชะมัด ได้ คนที่หน่วยก้านใช้ได้มาขนาดนี้ นายยังกังวลเกินไปแล้ว ซานยอง นี่นายจะแกล้งฉันหรือไง เอาละ ไปกันเถอะ เราเหลือเวลาจำกัดอีก5 นาทีเท่านั้น น่าจะพอแล้วล่ะ ทำได้ดีมากทุกคน กลับกันเถอะ มันง่ายกว่าที่ฉันคิดไว้มาก ขอบคุณซุนอูเขานะ นี่มัน เลือดหยดออกมาจากถุงเหรอ เฮ้ย นี่นายเหยียบมันทั้งสองที่บอกให้เราระวังเนี่ยนะ หัวหน้าทีมครับ ซุนอูขยับไม่ได้ เอ๊ะ จริงๆ ทุกคนไม่เป็นไร กลับไปเถอะ อะไรนะ เลือดของไอ้บ้านั่นน่ะเหนียวชะมัด ต่อให้เป็นฮันเตอร์ ฉันก็ไม่มีแรงเอาออกด้วยซ้ำ แต่มันจะอ่อนแอถ้ามันเจอความร้อนสูงๆ ดังนั้นสกิลนี้อาจจะทำลายก็ได้ก็พอ ปริ้ง เปิดใช้งานสกิลเพลิงนรก ปริ้ง ท่านไม่สามารถใช้งานสกิลได้ ขณะนี้ถูกล็อก ฮะ เวรเอ้ย ฮวีจาง เอาเชือกมาหรือเปล่า รีบมัดเขาไว้ ส่วนที่เหลือจับเชือกไว้ แน่นแล้วครับ ทุกคนดึง อืด อืด โถ่เอ้ยเขาไม่ขยับเลย แล้วเสียเวลาละ อีก1 นาที อีก55 วิ ดึงใหม่หนึ่งสอง อะไรกันไม่ได้ผล ชินอูรีบถอย ถอดชุดออกมา เดี๋ยวสิ ค่าก๊าซมันสูงขึ้นมากอันตราย นั่นจะให้ติดอยู่นั่นกันหมดหรือไง เขาพูดอะไรออกมานะ ฉันเป็นคนเดียวที่ขยับไม่ได้นะ จะให้ฉันติดอยู่นี่กันหมดได้ยังไง แม้แต่กิ้งก่ายังตัดหางตัวเองเพื่อเอาตัวรอดเลย มัวทำอะไรบอกให้ถอด นี่ ไอ้เจ้าบ้า ดึงสติหน่อยสิ พวกเขาโง่กว่ากิ้งก่าอีก แบบนี้ไม่ได้การแน่ ทุกคนไปซะ อะไรนะ คุณจะทำอะไร ใครทำได้อะก็รอด ไร้สาระสถานการณ์แบบนี้ จะดีกว่าถ้าผมไล่ไสหัวไป นี่คือคำสั่งของหัวหน้า เหลือเวลาอีก10 วิ <laughs> 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0แฮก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 หัวหน้า อะไรเนี่ย ฉันเกือบจะตายแล้วจริงๆ ในดันเจี้ยนที่ไม่มีมอนสเตอร์ ในมีความทำความสะอาด ส่วนอูไม่เป็นไรนะอะครับ ระดับการ์ดต่ำกว่าที่คิดคาดไว้เลย ค่อยยังชั่ว ดันเจี้ยนแรกของวันนี้อาจเจองานหนักเลย เอาละ คิดดูสิว่าเราโชคดีแค่ไหน บางทีเราอาจจะเลวร้ายมากกว่านี้ก็ได้ ฉันเกือบตาย แต่มาบอกว่าโชคดีเนี่ยนะ เดี๋ยว คุณบอกว่าดันเจี้ยนแรกของวันนี้ อืม นี่ก็แค่เริ่มต้น ยังเยอะแค่ไหนเนี่ย ฮะ มีทีมปฏิบัติ 8 ทีมในสาขาโซล และมี 69 ทีมทั่วประเทศ สาธารณรัฐเกาหลี สมาคมการจัดการนิติกรรมเหนือธรรมชาติ 1 ควบคุม 2 สนับสนุนฮันเตอร์ 3 ปฏิบัติการ รวมถึงองค์กรอิสระที่ไม่เกี่ยวข้องกับสมาคมฮันเตอร์ในทะเบียนประมาณ 10,300 คนในเกาหลี ทีมทำความสะอาดดันเจี้ยน ในทางกลับกัน พวกเขามีทีมทำความสะอาดแค่ 5 ทีมเท่านั้น รวมถึงทั้งหมด 25 คน แต่ละทีมต้องทำความสะอาดดันเจี้ยนเฉลี่ย 3.3 ดันเจี้ยนต่อวัน และถ้าพวกเขาช่วยหน่อย ก็ทำความสะอาดได้มากกว่า 5 ดันเจี้ยน และวันนี้เป็นวันซวยที่ว่า โอเค เนื่องจากวันนี้เป็นวันซวยทีมเราไปกินข้าวกันเถอะ อย่าบอกนะว่าคุณจะเลี้ยงข้าวอีกแล้ว มันก็เรื่องปกตินี่ของเจ้านายไม่ใช่หรือไงล่ะ ถ้าข้าวมาเลี้ยงเราแบบนี้ทุกครั้งคุณจะอยู่ยังไง เงินเดือนก็ไม่ได้ต่างกันมากหรอก แต่มาเหอะฉันเลี้ยงเอง พวกนายอย่างน้อยเวลาแบบนี้ก็รักษาหน้าให้กันหน่อยสิ ชินอู ไปด้วยกันไหม วันนี้นายเป็นพระเอกเลยนะ มีอะไรที่อยากกินหรือเปล่า รีบตัดสินใจสิ ยืนนิ่งอยู่นั่น นี่ทำไมไม่มาด้วยกันล่ะ ผมไม่ไป ฮะ มันไม่จำเป็นต้องสร้างความสัมพันธ์แบบทีมกับพวกเขา แต่ก็นั่นแหละ คือวันนี้ผม ไม่ต้องห่วงนะ ฉันไม่ได้บังคับให้กินข้าวหรอกด้วยกันหรอกนะ เปล่าครับ ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่มีอะไรครับ ผมไปก่อนนะ วันนี้ทำได้ดีมากนะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ ชุนอู กลับดีๆล่ะ ไม่ใช่หัวหน้าทีมปาร์คที่ฆ่าฉันแน่ๆ เขาไม่ใช่คนที่ใจร้ายพอจะฆ่าใครเพราะความแค้นได้ งั้นจะเป็นใครล่ะ นอกจากเขาแล้ว คนที่ฆ่าฉันกับฉัน รุ่นน้องในทีมกวางควันโม คนที่จ้องเราเสมอ คิมจูอิน คนที่เลิกกันไปหลังจากที่ทะเลาะกันแทบจะฆ่ากันอยู่แล้ว ฮวางดงฮวี จากทีมควบคุมที่มักจะโดนฉันเตะเสมอ ทำไมขนาดนั้นล่ะ น่าจะมีประมาณหนึ่งหรือสองหรือมากกว่านั้น เฮ้ย ประเด็นนั่นคืออะไร คนที่ฆ่าฉันในตอนนั้นคงเป็นคนแปลกๆหน้าในตอนนี้ สุดท้ายแล้วฉันก็ต้องแก้แค้นให้สาสม แต่ฉันก็ต้องจัดการกรรมนี่ก่อน และกลับไปสู่ชีวิตเดิมก่อนหน้านั้น แต่การจะกลับไปได้นั่น เราต้องกลายเป็นเลขาธิการสมาคมเหนือธรรมชาตินานาชาติให้ได้ก่อน เฮ้อ ถ้าตอนนี้มีสกิลเดิมก็คงดี คงเป็นฮันเตอร์ไปแล้วอีกครั้ง หรือเราจะหาวิธีเข้าสู่ทีมควบคุมดีล่ะ เดี๋ยวนะ ระบบเปิด อะไรนะ เมื่อเช้านี้ยังไม่ได้ลองตรวจสอบดูดีๆเลย ตอนนี้มีเงื่อนไขการปลดล็อกสกิล ติ้ง สกิลที่ได้รับเรียนรู้ เทพอัคคีเงื่อนไขและการปลดล็อกใช้เงินเฉลี่ยประจำปีของพนักงานทำความสะอาดมากกว่า 60 ล้านวอน สกิลมิติอ่าถ้าเป็นแบบนี้เราคงไม่จำเป็นต้องไปทำความสะอาดดันเจี้ยนแล้ว งั้นดูสิ เงินเดือนเฉลี่ยประจำปีของพนักงานทำความสะอาดดันเจี้ยนมากกว่า 600 ล้านวอน ทีมทำความสะอาดดันเจี้ยนเข้าร่วมการสู่การแข่งขัน ทีมทำความสะอาดดันเจี้ยน นี่มันเกินไปแล้ว เงื่อนไขทั้งหมดเป็นทีมทำความสะอาดทั้งหมด จะให้ฉันมีชีวิตอยู่แบบหายใจเข้าหายใจออกไม่ได้หรือไง ทำความสะอาดหรอ ปิง เปิดใช้งานระบบนี่การหลงใหลทำความสะอาด ฉันทำห้องนี้ถึงได้สกปรกดีนัก นั่นหมดอายุนานแค่ไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย น่ารำคาญจริงๆ ฉันจะไปพักผ่อนไม่ได้เลยเหรอ เพราะมัวแต่โฟกัสเรื่องทำความสะอาดเนี่ย ปลดล็อกเงื่อนไขสำเร็จทำงานทั้งวัน ติ้ง